เด็ก หกเก้า ทุกคนครับต้องดูคลิปนี้ด่วนนะครับเพราะอะไรเพราะอีก เก้า เดือนน้องต้องสอบน้องรู้ตัวหรือยังนะครับใครยังไม่รู้ตัวมานี่เลยครับแต่ละเดือนต้องทำอะไรนะครับอ่ะมาดูเลยครับช่วงมกราถึงมีนานะครับเป็นเทอมสุดท้ายแล้วที่จะขึ้นม หก ใช่ไหมโอ้โหช่วงนี้ก็ต้อง fight กับเรื่องของการสอบปลายภาคแน่นอนนะครับเมษาทำอะไรครับเมษาต้องดูเลยคณะที่ตัวเองจะต้องเข้าเนี่ยใช้คะแนนอะไรยังไงบ้างคะแนน TGAT TPAT ที่จะออกสอบของรุ่นพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเอามาดูและก็จะต้องเป็นเป้าของน้องนะครับในการที่จะต้องเข้าเตรียมสอบในปีหน้าต้องได้วิชานี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ดูให้ครบนะครับหลังจากนั้นพฤษภาสิงหาคมครับเตรียมตัวทำ portfolio ได้เลยนะครับกันยายนนะครับต้องสมัครกสวท TPAT รอบหนึ่งสำหรับคนที่จะเข้าสายแพทย์นะครับตุลาคมนะครับเปิดลงทะเบียนนะครับย้ำนะครับตุลาคมเริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับโอ้โหเวลาอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็พฤศจิกานะครับอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วก็ธันวานี้จะต้องสอบ TGAT TPAT แล้วฉะนั้นอย่าลืมเด็ดขาดนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของรอบสองรอบสามเข้ามาด้วยย้ำอีกครั้งนะครับใครที่ยังไม่เตรียมตัวต้องเตรียมตัวได้แล้วนะครับแค่เก้าเดือนไม่ใช่เล่นๆนะครับเหลือเวลาอีกแค่เก้าเดือนเท่านั้นนะครับเด็กหกเก้านะครับกด save กดแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนด้วยนะครับใครรักเพื่อนนะครับรักเพื่อนจริงต้องส่งให้เพื่อนนะครับแล้วก็ใครอยากติดตามข่าวสาร TCAS นะครับกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ